ขณะนี้เป็นเวลา
เวลา เจ็ดโมงเชา
เจ็ดนาฬิก้า สองนาที
โอ้
เราอยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
อะไรนะดอยปุย
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะไปไหนคะ
เดินดอยหัวหมูแต่ไม่ถึงหัวค่ะ
โอเคค่ะ ไปค่ะ
ใครพร้อมที่สุดเดี๋ยวดูนะ
ดูนะคะว่า ใครจะเป็นคนที่แบบว่า
เออ
เฮ้ยไม่ไหวแล้วเหนื่อย
เออ
คนแรก
รอดู <laughs> ฉันเองค่ะ
ไก่โรโมเดลค่ะ แกก็ยืนเท่เหมือนกันนะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเริ่มออกเดินทางแล้ว
คิดว่าจะมาคิดว่ามาถูกทางไหม
จุดเริ่มต้นระวังรถนะคะ
อ๋อโอเค
เรามีไกด์นำทางคือคุณมิ้มนะคะ
โอเคสบายใจ สบายใจความหวังของหมู่บ้านคนนี้ค่ะ
เรามีสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากกว่านั้น
ค่ะ
สองคนข้างหลัง
หวัดดี แกชื่ออะไร ฮายขอมือหน่อยค่ะ ขอมือหน่อยค่ะ ขอมือได้มือ ขอ เอามือให้ได้ไหม โอ้ไม่หรอไปไป Let's go
โอ้ยเอาอีกแล้ว
Let's go Let's go ปะเขายังไม่มาหรอกลูก มาแล้วสโนไวท์
โอ้
สโนไวท์มาแล้วลูก
อยู่นี่ก็อีขาว
เฮ้ยน้องให้เกียรติน้องหน่อย
เพราะพวก อ๋อ สู้ดิวะ
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย จุหมาวิ่ง
อุ้ย
เฮ้ย เราใส่เกียร์หมาไม่ได้นะ
ดูกล้ามขามันดิ ไม่มีไขมันเลยอ่ะ
ก็น้องขึ้นลงบ่อย
โหวิวสวยมาก
สวยมาก เขียวชอุ่ม ชุ่มชื้น ตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่ที่ด่านตรวจนะคะทุกคนแล้วเราจะไปเส้นไหน
เส้นทางดูนกค่ะ
เราจะไปดูนกกันนะคะ เส้นนี้สองกิโล จะเจอดอกแล้วเราจะไปที่จุดชมวิวทิวทัศน์ดอยหัวหมู
สรุปเท่ากับเดินมาสี่แล้วก็ไปอีกสองหกโล
ใช่ค่ะหกโลแล้วก็กลับอีกหกโล
สบายสิบสองโล
ไปกันค่ะ
ตอนแรกบอกกิโลนะ
สิบโล
ไปกลับห้าโล
อยากกิน อยากกินข้าวแล้ว
โห เดี๋ยวกินข้าวแล้วนี่ยังเพิ่งเข้ามาเองนะ
ได้ไหม
มีฝ่ายเสบียง
อยากกิน อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ของเรา แจกขนมตลอดเวลา
ร้อนๆ อยากกินกาแฟ อยากกินพิซซ่า
อดทนนะเดี๋ยวลงไปพาไปกินแบบ
เมื่อกี้บอกกี่
แบบจุก
เมื่อกี้บอกดูนกกี่กิโลนะ
สองโล
ให้ทายว่าจะเจอนกไหม
เขาส่งเสียงนี่ไม่เห็นหรือไง
ไม่เห็นมีใครเงยหน้ามองดูนกเลย
เขาเมากันอยู่ จริงๆเราต้องเอาเอากล้องส่องทางไกลมาด้วยนะเราได้ส่องนก กล้องจุลทรรศน์อะไรเงี้ย
ของจุลทัศน์
เอ้ยกล้องจุลทรรศน์เลยเหรอ
จบจากที่ไหนมา
กล้องกล้องอะไรนะอะไรทัดทัด
จบจากที่ไหนมา
กล้องอะไรทัดก่อน จบจาก
พี่พี่กล้องดูนกนี้ต้องกล้องชื่อกล้องอะไรนะ
น่ะจบจากไหนมาไม่รู้ได้ไง
เบอร์โห
โอเค ถ้าจะดูนกต้องใช้ bird camera นะคะทุกคน แล้วถ้าใช้ถ้าดูดาวอะ star camera
เยี่ยม
อย่าไปบอกเขานะว่าจบจากวิทยามชอ่ะ
เยี่ยม อืม เยี่ยม แต่ถ้าดูเธอล่ะ
เอ้ยใช้ใจก็พอ เฮ้ยมาว่ะ อยู่ยังคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย ถึงแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึงเธอ และคิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ ต่อให้เหงาตายก็ยอม
อ่ะพูดแล้วนะ
อืม
<laughs> ตอบได้แบบ อืม
แล้วไงอะ เหงาแล้วไง เหงาแล้วไง หายใจไม่ออกเหรอโอ๊ยช่วยด้วย ตอนนี้เราก็ถึง ไม่ใช่ใกล้ถึง ตอนนี้เราก็ใกล้ถึง จุดชมวิวดอยหัวหมูแล้วนะคะ
พี่หนิงพี่หนิงบอกว่า
ถึงแล้วนะคะ
เออจริงมาสอนแสงหน่อย
จุดชมวิว
แกมาแบบเลิศนะ
ดอยหัวหม
เอาอันนีู้ใส่นี้ก่อน
ถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะ
เราทำได
เราจะไปต่อ
้
เอาออก
มันจะเขียน
หน่อย
เราทำได้
หน้าตามีความหวังนะ
นี่นี่ถ่ายรูป
กลับแล้วค่ะ
ผู้รอดชีวิตเราเหลือกันสามคน
ส่วนคนอื่น
อีก
ส่วนคนอื่น
นั้น
สี่คนเขายังไม่ถึงจุดเป้าหมายค่ะ
นั้น
เราก็เลยมาก่อน เพราะว่าเราจะไปกินกาแฟรอละ เดี๋ยวไปสั่งไส้อั่วกับไก่ย่างรอนะ
มีเมนู
มีเมนูในใจละเพราะเมื่อกี้เดินขึ้นมาเห็น จะกินมันมันเผาด้วยข้าวโพดปิ้งด้วย
ตอน ใช่ ข้าวโพด
เอาข้าวโพดปิ้ง
ใช่สอง
หอมหอม ควันออก
ถึงเลยได้ไหม
กาแฟนม กาแฟนมนี่กินอะไรดี
คาราคาราเมลมัคคิเอโต้จ้ะ
หวานน้อย
ลาเต้มันไม่พอ
หวานน้อย
หวานปกติจ้ะ
ตอนปกติ
หวานปกติจ้ะ
จัดเต็มมาเลยค่ะเนี่ย
ลาเต้นมน้อยไปจ้ะ คาราเมลเท่านั้นจ้ะ น้ำตาลจากธรรมชาติ
ตอนตอนแรกหาคาเฟ่ตอนนี้บอก คุยอยู่ตรงเนี้ย
ลานจอดรถเลยจ้า
เออ